สวัสดีครับ ผมเด็กชายราเมศบุญขันธ์อยู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย วันนี้จะนำเสนอผ้าไหมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
การทอผ้าไหมในประเทศไทยในอดีตมีการทำกันในครัวเรือนเพื่อใช้กันเอง กลุ่มไท ลาว เป็นกลุ่มชนที่มีการผลิตพื้นบ้านของอีสานแพร่หลายที่สุด ต่อมาในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ ตรงกับรัชกาลเจ้าอนุวงศ์ของลาว เกิดความขัดแย้งแตกแยกกัน ทำให้ชาวลาวได้เข้าสู่ดินแดนไทย มีสองลักษณะ คือ พวกแรกอพยพเข้ามาลี้ภัยต่างเมือง ส่วนใหญ่จะกระจายอยู่ในบริเวณภาคอิสาน กลุ่มที่สองถูกกวาดต้อนเข้ามาระหว่างสงคราม ส่วนมากจะถูกนำมาภาคกลาง และกระจายกันไปตามถิ่นฐานในหลายจังหวัดของภาคกลาง ต่อมาเมืองไทยได้ย่อมได้รับคำแนะนำของฝ่ายญี่ปุ่น เพื่อใช้นโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิต โดยถือระบบการค้าไหมดิบของญี่ปุ่นเป็นแบบอย่างแล้ว จึงส่งผู้เชี่ยวชาญเข้ามาสำรวจการเลี้ยงและผลิตไหมในภาคอิสานที่จังหวัดนครราชสีมา
เรามารู้จักผ้าไหมชิ้นแรกของเรากันนะครับ ชื่อผ้าไหมสโลงประจำจังหวัดขอนแก่นครับ รูปแบบเป็นอย่างนี้ครับ ผ้าไหมผืนที่สองนะครับ เป็นผ้าไหมแพรวาประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ผ้าไหมผืนที่สามนะครับ เป็นผ้าไหมย้อมคราม ประจำจังหวัดสกลนคร รูปแบบเป็นอย่างนี้นะครับ ผ้าไหมที่สี่นะครับ ชื่อผ้าไหมลายพญานาค เป็นผ้าไหมประจำจังหวัดหนองคายของเราเองนะครับ ผ้าไหมผืนที่ห้าเป็นผ้าไหมประจำจังหวัดร้อยเอ็ด รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผ้าไหมผืนที่หกนะครับ เป็นผ้าขาวม้าผ้าไหมประจำจังหวัดบุรีรัมย์ รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ วัตถุประสงค์เอาไว้คาดเอวนะครับ ผ้าไหมผืนที่เจ็ดก็จะเป็นผ้าไหมประจำจังหวัดอุบลราชธานี รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผ้าไหมผืนที่8เป็นผ้าไหมประจำจังหวัดชัยภูมิรูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ผ้าไหมผืนสุดท้ายเป็นผ้าไหมประจำจังหวัดโคราชรูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับผ้าไหมภาคอิสานมีตั้งมากมายที่ผมเอามานำเสนอพวกนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น วันนี้ผมเด็กชายราเมศ คุณขันธ์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ